ไปดูความเคลื่อนไหวของบริษัททรูกันบ้างนะคะ ล่าสุดก็เข้าไปชำระเงินค่าประมูลคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ ที่สำนักงานกสทช.ซึ่งก็ถือว่าเป็นงวดที่ ห้า แล้วนะคะ กว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ยังเหลือค่าใบอนุญาตนะคะ ที่ต้องชำระอีก ห้า งวดนะคะ วงเงินกว่า สี่หมื่น ล้านบาทด้วยกันค่ะ ล่าสุดทางด้านคุณถากรตันทสิทธิ์นะคะ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.บอกว่าในวันนี้นะคะบริษัท True Move H Universal Communication จำกัด ผู้ชนะการประมูลคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคม ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความถี่ เก้าร้อยห้าถึงเก้าร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ เก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ได้นำเงินค่าประมูลงวดที่ ห้า จำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบสามจุดแปดสาม ล้านบาท พร้อมกับหนังสือค้ำประกันจากสถาบันการเงินเพื่อค้ำประกันการชำระเงินประมูลคลื่นความถี่ในงวดที่ หกถึงสิบ จำนวน สี่หมื่นแปดร้อยสิบเก้าจุดสี่สาม ล้านบาท มามอบให้กับสำนักงานกสทช.ตามเงื่อนไขของการชำระเงินประมูล โดยเงินค่าประมูลดังกล่าวสำนักงานกสทช.จะรีบนำส่งกระทรวงการคลังเพื่อเป็นรายได้ของแผ่นดินต่อไปนะคะ ทั้งนี้ทรูก็ได้มาชำระเงินค่าประมูลงวดที่ หนึ่งถึงสี่ เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าจุดหกศูนย์ ล้านบาทไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ค่ะ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังมีข่าวสารเด็ดๆรอคุณอยู่อีกเพียบเลยแหละค่ะ